เอฟ ซี เราที่เดินทางจากกรุงเทพไปหาน้องหรือไปให้กำลังใจน้องก็เยอะเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าก็ถือโอกาส ไปหาทางน้องนุกน้องปายอะค่ะ เพราะว่าน้องอยู่ใต้เหมือนกันเนาะอืมแล้วเหมือนกับว่าผู้จัดอะเขาเหมือนกับว่า หาที่เอ่อสถานที่ที่อยู่ใกล้กันหมายถึงว่าใกล้ๆสนามแข่งน้องปายอะไรอย่างเงี้ยแต่ละที่แต่ละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เท่าเท่าที่ไอ้นี่มานะคะ อืม ก็ประมาณนั้นผู้จัดเขาก็น่ารักมาก ความที่อยากให้น้องแบบ เอ่อเผื่อน้องจะแวบไปหากันอะไรอย่างงี้ไงทุกคนผู้จัดเขาขนาดไหน เพราะฉะนั้นก็ไปสนับสนุนเขาเนาะไปให้กำลังใจเขาไปดูน้องๆ ทั้งน้องนุกน้องปายอ่ะ อืม ทั้งให้กำลังใจน้องนุกน้องปายให้กำลังใจผู้จัด อุตส่าห์แบบว่าพาน้องไปหากันสองคนกลัวแบบว่า น้องสมมุติจ้างวันเดียวก็ไม่ได้ เดี๋ยวน้องนุกก็กลับมาถูกปะถ้าคนอื่นเขาเออ จ้างน้องผู้จัดก็เลยเอาวะ ฉันจ้างเลยสามวันธนดลน่ะ ให้ล่องใต้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้เผื่อวันไหนเวลาไหนแวบไปหาเพื่อนอะไรอย่างงี้ ก็เป็นไปได้ไง ผู้จัดเขาก็เลยแบบนั้นเขาก็เลยจ้างทั้งสามวันเลยค่ะ คิดดู ไปไปโอดิโอก็อยู่ที่นั่นสองสามวันเนี่ยเนาะ ส่งกำลังใจให้น้องส่งกำลังใจให้ผู้จัดทุกคนนางหล่ออ่ะคนโก้นางหล่อมาก
เออแต่ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะสนุกดีเนาะ นุกอะไรนะนุกอะไรนะหนึ่งสองสาม
อย่าเลิก เลิศ
ต่อหน้าต่อหน้าคนของเราเนี่ยพูดได้นะ คนอื่นมาอย่าพูดนะ คิดในใจพอคิดในใจคิดในใจพอจะเก่งขนาดไหนก็ต้องคิดในใจ เดี๋ยวเขาหมั่นไส้เอา อย่าไปพูดนะ อะไรนะ ไม่ใช่เรื่องของเรา มันคือหนูนี่อยู่บนเวทีเนี่ย อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับใครเนาะอยากจะบอกรักก็บอกไป อ่ะ เขามันใส่กูผู้เดียวไป เอาโอเคครับทุกคนครับ เจอวันนี้เราขึ้นกี่ทุ่มนะ
โอ้โหห้าห้าห้าทุ่มครึ่งหรือเปล่าใช่ไหม
ห้าทุ่มครึ่ง
โอ้โห
ห้าทุ่มเลยก็ชินแล้วแหละเพราะมันวงดัง มันเกินสุดท้าย ต้องเกินสุดท้ายแล้ว วงดังวงดัง ก็นั่นแหละก็ชิวๆชิวๆธรรมดา ฮะ เพลงอะไรแม่ เจ้าสิเกินไปหน่อยนะ แม่เป็นคนใต้หรือคนไหนนี่
จะบอกว่า เฮ้ย ปากหวานว่าเป็นซะนี่
<laughs> ทุกวันนี้ยังมียังมีไปกินอยู่อีสานไหม ยังมีไปกินอยู่แถวอีสานเรื่อยไหม ฮะ ช่วงช่วงช่วงเลนอายุเท่าไหร่ที่ไปกินอีสาน ฮะต้องเคยแล้วนะ อยากจะถามไงโมเมนต์ในอีสานกับใต้แตกต่างกันยังไง หรือมันเข้มเข้มกว่ากันหรือเปล่า
ภาคใต้น่าจะเผ็ดร้อน
เผ็ดร้อนเนาะเออคือคือจิบ
เออ
ฮะ ภาคใต้เค็ม
ภาคใต้เค็ม
หายแล้ว เอ๊ะอีสานล่ะ อะไรนะ ความนัวไม่เหมือนกัน นุ่มนวล ผมเดาได้เลยว่าภาคใต้น่าจะแบบ เนี่ย
อืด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 
แต่ถ้าโซนอีสานก็จะแบบถ้าถ้าถ้าเป็นกลิ่นอายก็จะมีความมีแคนเข้ามามีพินเข้ามาเนาะใช่ไหมล่ะก็จะแบบไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ
เรื่อยๆ แต่กรุงแต่ถ้ากรุงเทพก็จะเป็นอบอุ่นสักหน่อยสะอาดอะไรเงี้ย แต่ถ้าภาคใต้คือจะ
กรุงเทพไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่ว่าฮะ ฮะ
ทำไมฮะ
โซนโซนกรุงเทพพี่ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มันทำไมอ่ะ
มันเร่งเวลา
อันนี้ก็แฟน
ฮะ
อันนี้แฟน
เออ
อันนี้มึงซื้อไง เปลี่ยนจากน้องมาเขาไม่ใช่เป็นเพลงใต้ คุณชอบเพลงใต้เพลงอะไร มีไงนี่ไหม อ่ะเป็นเพลงหนาวได้ไหม หนาวได้ไหมพูดคำเดียวเอา ได้หรือเปล่า อีสานไปฟังกับผัวเก่านู่น เพลงหนาว อะไรนะ อ่ะเพลงหนาวห้าร้อยครับอีสานได้เท่าไหร่ครับ อีสานห้าพัน
เฮ้ยเฮ้ยพูดไปเล่นไป
ยกมือห้าพันเมื่อกี้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ้าวอ้าว อ่ะเพลงหนาวอย่านะห้าร้อยอย่าอย่ามานะห้าร้อยนะเขาห้าพันแล้วนะ ฟังก่อนยืนตรงนี้แหละยืนยืนยืน เออ
เก็บตังค์ไปซื้อกับแกมไปเด้อ
ขึ้นไงวะ
เออไม่ให้แล้ว โอ้ เพลงอะไร
มันร้องไงนะ เพลงหนาวอ่ะ
ใจคนของ
อันนั้นมันฮุกไม่ใช่เหรอ
เอาฮุกเลย อีกสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะฮะช่วงแรกแล้วกันนะครับ
เอาฮุกกันเนาะใจ ใจคนคอยทำไมมันหนาวอย่างนี้แต่ละวินาทีทำไมฉันช้าจังคนอย่างฉันนั้นคงทำได้แค่หวังได้แต่รอ ว่าคนทางนั้นจะคิดถึงกันบ้างไหม เธอหนาวใจบ้างไหมเธออยากให้รู้ยังรักและรอเสมอ ได้แต่หวัง อีกไม่ เธอกลับมา พอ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 ใช่แล้ว มาห้าร้อยบาท
รับทิปจาก
นี่ขอบคุณมากๆครับเห็นไหมร้องให้เต็มที่เลยเมื่อกี้ห้าร้อยบาทมันสมเนาะกับเพลงที่ได้ไปเมื่อกี้เนาะสุดจัดแม่ สู้ไหม
ไม่สู้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ลอกในปัญญาขี่พ่อเหี่ยวเถอะ
เพิ่งเลิกงานเพิ่งเลิกงาน
โอเคประมาณนี้ครับเนาะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงประมาณห้าทุ่ม นะครับ มอบความสุขห้าทุ่มครึ่ง นั่นแหละประมาณนั้นห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวเจอกันอยู่ที่ร้านแห่งนี้สถานที่ตรงนี้โอ้โห ใหญ่มากๆเลยครับไปเจอกันครับขอบคุณมากครับ
แซกแซก แซกแซก มาเร็วตา ไป ร้อยลาว
เขาบอกให้จัดระเบียบ
เขาจัดระบบสังคมไล่เออ หยิบไล่เออ ไปไวๆนะลูก ข้างไหนอ่ะ
กอง กองครับ กองกอง ใช่ครับ
เฮ้ย
ไอ้แซคมือสอง
เฮ้ย บอกมาแซก
ไม่ไม่เอาเอาก้าผมมือสอง โอ้โอ้ เจ้าของเราเลย
เอาไหม
เอาเอาก็จะเอาไปนี่
กอง
เออเจ้าพี่ บอก เดี๋ยว ตอนกูต่อยเลย ไปแล้ว ตอง พี่เหรอ มีเอียมอนิเตอร์นะ